การใช้สื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน เรื่อง การใช้เทคโนโลยีในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ โรงเรียนสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ จัดทำโดยนางสาวธัญญาพร พรมธิ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ชั้นปีที่ 3 สาขาสังคมศึกษา สำหรับการจัดการเรียนการสอนที่ได้ออกไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพ รวมระยะเวลา 3 สัปดาห์ ภายในโรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ แต่อยู่ภายใต้มาตรการควบคุมโควิด-19 อย่างเคร่งครัด ซึ่งดิฉันได้มีการผลิตสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยมีการจัดทำแพลตฟอร์ม และแอปพลิเคชัน สื่อโซเชียลต่างๆ มาผสมผสานในการสอน เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย นวัตกรรมที่ดิฉันสร้างขึ้น เป็นนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อใช้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนสังขะ โดยใช้สื่อนวัตกรรมดิจิทัลดังต่อไปนี้ค่ะ โดยเริ่มจากการติดต่อสื่อสารกับนักเรียน ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ใช้ในการนัดหมายกิจกรรมของชั้นเรียน มีทั้งรูปแบบการสอนด้วย YouTube หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ e-book เพื่อให้นักเรียนศึกษาได้ด้วยตนเอง และดิฉันได้แชร์เนื้อหาผ่านทาง YouTube เพื่อให้นักเรียนและผู้ที่สนใจมาศึกษาหาความรู้ได้ด้วยค่ะ การสอนหน้าชั้นเรียน ดิฉันได้นำโปรแกรมสื่อ PowerPoint ในการจัดทำการเรียนการสอน มีเนื้อหาและรูปภาพประกอบการยกตัวอย่างในสื่อ ได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น และได้มีการใช้ใบความรู้ ใบงาน ประกอบการเรียนการสอนเพื่อเกิดประสิทธิผลในการเรียน และในการเรียนการสอนดิฉันได้แทรกกิจกรรมการเล่นเกมออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน WordWall เพื่อเพิ่มความผ่อนคลายให้กับนักเรียนได้เป็นอย่างดี และช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน และกิจกรรมการเรียนการสอนผ่านเกม Quizizz แบบทดสอบออนไลน์ เพื่อเสริมสร้างแรงดึงดูด แรงจูงใจ กระตุ้นให้นักเรียนเพิ่มพูนการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล ดิฉันได้ให้นักเรียนทำแบบทดสอบผ่าน Google Form ซึ่งนักเรียนสามารถดูคะแนนของตนเองได้ทันที หลังจากการทำแบบทดสอบ เพื่อให้นักเรียนประเมินตนเอง เมื่อนักเรียนเรียนจบกระบวนการแล้ว นักเรียนจะมีทักษะในการค้นคว้า ทักษะการใช้เทคโนโลยี ทักษะในการแก้ปัญหา นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ซึ่งเป็นพื้นฐานในการเรียนในศตวรรษที่ 21 และที่สำคัญนักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อนวัตกรรมที่ดิฉันได้ใช้กับนักเรียนด้วยค่ะ สำหรับดิฉันนางสาวธัญญาพร พรมธิ ขอจบการนำเสนอสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เรื่องการใช้เทคโนโลยีในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ